สวัสดีค่ะ เราจะมาดูเขาเก็บถั่วเขียวนะคะ มาไม่ทันค่ะ คนเก็บเขานั่งอยู่ในร่มนะคะ เนี่ยพอเก็บเสร็จแล้วเขาก็จะกองกองไว้นะคะ เก็บกองกองไว้ เพื่อจะเตรียมขนถ่ายขึ้นรถ เพื่อเอาไปกระเทาะเปลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนถั่วเขียวที่ยังไม่เก็บ ก็รอเลือกเฉพาะส่วนที่เก็บได้นะคะ นี่ค่ะ คนเก็บก็จะนั่งอยู่ในร่มแล้วนะคะแดดร้อน ที่เก็บเสร็จแล้วก็เอามากองไว้ตรงข้างหน้านะคะ เตรียมเอารถ ขึ้นไปกระเทาะเปลือกนะคะ นี่ไง อาจจะมาดูผลถั่วเขียวนะคะด้าด้าจะไปไหนนะ นี่ไงคะ เห็นไหมแห้งกลางเลย มีแต่เม็ดถั่วทั้งนั้นนะคะ นี่เห็นไหม เม็ดถั่วทั้งนั้นค่ะ นี่นะ ถั่วแห้งแล้วค่ะ ดูนะ เม็ดทั้งนั้นเลยค่ะ เม็ดมีแต่เม็ดทั้งนั้นเลย เพราะใบเขาเหี่ยวแล้วนะคะ ใบเขาเหี่ยวกรอบแล้ว เตรียมกระเทาะแล้วนะคะ เพื่อนๆ เตรียมแล้วโน่นข้างหน้าพรุ่งนี้ต้องไปเก็บใหม่นะคะ ตากให้แห้งประมาณสองแดด ค่อยๆมาเก็บกองรวมไว้นะคะ ส่วนข้างหน้าใส่รถไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม